จะไปเก็บเห็ดค่ะ ตื่นแต่เช้าเลย ใส่ถุงเท้า ดอกแรก ไข่แรกเห็นแล้ว เห็นแล้ว ไข่แรกทุกคน นี่ สวยมากเลย ก็มีคนมาเขี่ยนะ เมื่อกี้คนเป็นสิบ เอามีดก่อน เรามีตะกร้าคุณยาย อันนี้คุณยายสานตะกร้า คุณยายวัฒนา ดีใจมาก นี่ทุกคน ไข่เห็ดระโงก นี่ไง ไข่แรก คนเห็นเห็ดอีกแล้ว แต่ไม่ใช่เห็ดระโงกนะ มันเป็นเห็ดดินนะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง ถ้าบางพื้นที่เรียกเห็ดก่อแดง นี่ไง มันก็ออกเหมือนกันค่ะ ดอกใหญ่ด้วย นี่ สวยงามค่ะ ดอกนี้ก็สวยงาม ทุกคน มันเป็นอย่างนี้นะ เขี่ย นี่ มันกำลังขึ้นเลยทุกคน นี่ไง เห็นปะ โอ้ย นี่กำลังขึ้น โอ้ย มันเมื่อกี้ไม่อย่างนี้แตก มันกำลังขึ้นนี่ไง ก็ต้องเอาอะ คน เขี่ยไปเขี่ยมาเห็นเห็ด เห็ดน้ำหมากอีกแล้ว เห็ดก่อแดง นี่ นี่ เห็ดดิน ทุกคน เขี่ยไปเขี่ยมาดูดิ นี่ เจออีก เห็ดดินออกแล้วอะ ทุกคน ข้างถนนเลยอะ ดูดิ ข้างแบบอันนี้เป็นทางเดินนะ คนก็เดินไปเดินมา ทุกคน ดูสิ ทุกคน ดูสิ สวยมากเลย ว้าว ทุกคน สวยมากเลย ดูดิ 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 ว้าว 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 เดี๋ยวให้ดูดิ ให้ดูชัดๆ ชัดๆ นี่คือดิน นี่แตกขึ้นมาแบบนี้ นี่ลำต้น นี่คือดอกเห็ด ว้าว สวยงามมากทุกคน ไหนจะไม่มีแสง คน มันออกอยู่ไม่ได้ไกลอะ มันออกอยู่ตรงถนนเนี่ย เพราะว่าคนไปหาลึกๆ แล้วก็ไม่เห็น นี่ ดีใจจังเลย เห็นแล้วจ้าทุกคน สองดอก สองดอกค่ะ นี่ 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 ทุกคนสวยมากเลย นี่ ฉันได้ฟิลนี้แล้ว สุดยอด สุดยอด สุดยอด
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สีแดงสวยเลย Amazing อีกแล้วทุกคน ว้าว สุดยอดมากเลย ธารินี ธารินีโชคดีสุด นี่ทุกคน ดอกใหญ่มากเลย ดูดิ โอ้ เอามีดอยู่นี่ ทุกคนนะ ไม่มีใครเห็นเพราะว่า ดูดิ ดูดิ ว้าย ไม่เป็นอะไร กระเด็นไปเลย นี่ทุกคน ใหญ่มาก ดูดิ นี่มีคนเขี่ยเต็มเลยนะนี่ อันนี้คือไม่ใช่เราเขี่ย คนอื่นเขี่ย นี่ ทุกคนดูดิ มันขึ้นอ่ะ เห็ดเยอะมากๆ เลยปีนี้เห็ดระโงกอ่ะ ทุกคนดูดิ สวยสุดน่ะ สวยสุดมาก ว้าว ให้เห็นแน่ พอเห็นแล้วก็ถ่าย กว่าสิได้ดอกนึงนะคะ โอ้ เออ โอ้ ทุกคนเจอไข่ ไข่ใหญ่มาก นี่ เห็นแล้วกับไข่ เห็นแล้วกับไข่ เฮ้ย ไข่ใหญ่ โอ้ย จอย
เดี๋ยวนะ เอามาตัวนี้
โอ้
หาไปดู เหยียบแล้วบ่
จอย มันเหยียบ ได้แล้ว ได้แล้ว พี่ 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 อันเดียว หัวอันเดียว หัวอันเดียว สองอัน สองอัน
นั่น
สองอัน สองอัน
มาเลยบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยเนาะ
สามอีกละแม่มือค่ะ
ช่วยสาขนาด
มือกูได้ชิว
โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มาถึงมาแล้วบ่ เออ มันอ้อมอยู่
สะก่อน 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 มีดอยู่ไหนวะ มีดอยู่ไหนเนี่ย อ้าว มีดข่อยเหี้ย มีดหายไปไหน มีดเหี้ย
หลายกว่าคุณโลก
โอ้ สุดยอดมาก มีแต่ขี้ดิน
ไปเปรี้ยวเดี๋ยวเอาว่าละแม่ขุมันนะ
อื้อหือ
อ้วนนี่มันมาขุมันนะอีเปรี้ยวนะ
อลังการขนาดเลย
เอามาเลยแม่เปรี้ยว มาขูดหน้าคือ
ป๊าด อันนี้นะ เจอเป็นหมู่แน่เลยนี่บ่
ดอกเดียว
เฮ้ย มันได้เห็ดเหลืองเด้อ มันตาดีเด้อ กูบ่ได้เห็นเด้อเห็ดเหลือง
ไม่เห็นหมู่นะ
โอ้ มันเสือไข่ใหญ่ไว้ทางใต้ เห็ดไข่
เสือไข่ใหญ่
เอาเห็ดไข่ ป๊าด นั่งไหม ใส่คอนเทนต์นี่
ทะเดมันก็ได้ตั้งหลาย
เออ ได้หลาย
มุ่นมาเลยบ่เห็ดมัน
ป๊าด ดูของฉันสิ
เออ
โอ้
ก็อีเปรี้ยวน่ะดอกใหญ่
อะไร
เออ เห็ดเหลืองมัน
หากิน